สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอนุบาลกิ่งตอนกันนะคะ การอนุบาลกิ่งตอน อนุบาลด้วยวัสดุอะไรก่อนลงปลูกที่จะทำให้ได้ผลดีก็คือมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับจริงๆถามว่ามีประโยชน์ยังไงในการอนุบาลกิ่งตอน เพราะว่ามะพร้าวสับนอกจากเป็นตัวเก็บความชื้นได้ดียังมีสารอาหารนะคะ ที่ว่าเมื่อเราอนุบาลกิ่งตอนก่อนพักฟื้นไว้ก่อนลงปลูกจริง ก็จะทำให้รากของเขานะคะ หลังจากที่เราแกะตุ้มตอนแล้วก็จะทำให้รากของเขาเดินดีนะคะ เมื่ออนุบาลไว้ในแก้วในกระถาง วัสดุที่เราใช้ในการอนุบาลกิ่งตอนก็คือมะพร้าวสับ อันนี้เราไม่ต้องแช่น้ำนะคะ คือช่วงที่เราอนุบาลก็คือเราจะตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งตอนออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้สำหรับมือใหม่มือเก่าก็สามารถทำได้นะคะ การอนุบาลก่อนลงปลูกจะทำให้ต้นโตเร็ว ถามว่าอย่างสายพันธุ์นี้อิรักกี้สามพระ ถามว่าถ้าเราโยนลงหลุมปลูกเลยได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องทำร่มให้เขาพักฟื้นไว้สักระยะหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้วิธีการอนุบาลในกระถางก่อน ประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนลงปลูก เราก็จะได้ต้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็โอกาสรอดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ของแตงโมก็คือแก้วน้ำนะคะ ที่เราเหลือใช้แก้วกาแฟที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ ก็หาตามได้ทั่วไปนะคะ อันนี้เราก็ขอเข้ามานะคะ อันนี้ วิธีการขั้นตอนแรกก็คือการเจาะรู เราก็ใช้มีดกรีดนะคะ ก็คือไม่ต้องเจาะเป็นรูใหญ่มากแค่กรีดระบายน้ำไม่ให้น้ำขัง สักสองด้าน นี่นะคะ พลาสติกก็จะแกะง่ายเจาะแค่สองด้านก็พอนะคะ ตรงข้ามกัน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะพร้าวสับลงไปประมาณหนึ่งส่วนก่อน อันนี้เป็นสับละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดตุ้มตอนออก วิธีการตัดตุ้มตอนเราก็ยกนี้ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ตัดก็จะไม่ให้ไม่โดนรากนะคะ สายพันธุ์อีลักกี้นี่ถามว่าปลูกง่ายไหมก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายแล้วก็ผลดกนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อเราแกะมาได้อย่างนี้แล้ว เราก็ปลูกเลยค่ะ วิธีการอบเราก็ไม่ต้องอบมากนะคะ ใช้วิธีนี้คือวางไว้ในร่ม ถ้าเรากลัวรากเดินไม่ดีเราก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะ คลุมบริเวณที่เราวางไว้ ช่วงนี้อากาศร้อนการคลุมก็คลุมตอน คลุมตอนเช้านะคะ แล้วก็กลางคืนเปิดผ้าออก เพราะการที่คลุมมากจัดก็จะทำให้รากเน่าได้นะคะ เมื่ออากาศร้อนจัด แต่วิธีการ Tangmo ก็คือ เมื่อเรานั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้ในร่มเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้ ต้นที่เรา อนุบาลนะคะ จะโตเร็วมากๆ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันดีกว่าค่ะ ส่วนใบนี้เราก็เอาออกเลยนะคะ ให้เหลือต้นหนึ่งประมาณสามใบ ผลนี่ก็เอาออกให้หมด เพราะว่าเป็นตัวถ่วงต้น นี่นะคะ อันนี้กิ่งโค้งงอ วิธีวางวางก็วางไว้ในร่มลำไรนะคะ เพื่อที่จะเป็นการฟักฟื้นในตัวหลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่ม ถามว่าเราจำเป็นต้องอบไหมด้วยวัสดุ ถามว่าลงอบเราก็ไม่จำเป็นต้องลงอบนะคะ เพราะว่าเมื่อต้นไม้เรามีปริมาณมากๆ เราก็หามุมบ้านนะคะ วางไว้ชื้นๆ ยิ่งถ้ามีปริมาณมากการอบเราต้องทำโรงเรือนนะคะ แต่ Tangmo นี่วางไว้นี่คือ ในดงป่ากล้วยแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้เดี๋ยวประมาณหนึ่งอาทิตย์รากของเขาก็จะงอกมาให้เราเห็น ก็คือเคล็ดลับของการอนุบาลกิ่งตอนมะเดื่อฝรั่งพันธุ์อีลักกี้กันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ